น่าเสียดาย ชบาแก้วพ่ายเมียนมา สองถึงสี่ ต้องชิงทองแดงกับกัมพูชา วันที่ สิบสอง พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เวลา สิบเก้านาฬิกา ณ อาร์มี่สเตเดียมการแข่งขันฟุตบอลหญิงซีเกมรอบรองชนะเลิศฟุตบอลหญิงทีมชาติไทยที่ได้แชมป์กลุ่ม บี ลงสนามพบกับทีมชาติเมียนมา ชบาแก้วชนะมาสามนัดติดต่อกันในรอบแบ่งกลุ่มจนเป็นแชมป์กลุ่ม บี ส่วนเมียนมาชนะสองแพ้หนึ่งเข้ารอบมาเป็นรองแชมป์กลุ่ม เกมนี้นฤพลแก่นสนจัดทัพชุดใหญ่นำโดยอรพินแหวนเงิน สวลักษณ์เพ็งงามและจิราพรมงคลดี เริ่มเกมมาแค่ สิบเอ็ด นาทีชบาแก้วมาได้ประตูออกนำ หนึ่งถึงศูนย์ จากการกดด้วยขวาเต็มข้อของสวลักษณ์เพ็งงาม เท่านั้นไม่พอนาที สิบแปด อรพินแหวนเงินได้บอลแล้วลากตัดเข้าในก่อนยิงแบบชิปๆข้ามหัวประตูเมียนมาเข้าไปให้ชบาแก้วนำห่างเป็น สองถึงศูนย์ นาที สี่สิบสี่ เมียนมามาได้ประตูตีไข่แตกจากจังหวะที่วินเทียนกีตุนหลุดมาทางขวาก่อนจ่ายเข้ากลางให้ยูเปอร์ไคค่อยเข้าไปให้ทีมไล่มาเป็น หนึ่งถึงสอง และจบครึ่งแรกไปด้วยสกอร์นี้ ครึ่งหลังนาที สี่สิบแปด เมียนมามาตามตีเสมอได้สำเร็จจากจังหวะที่วินเทียนกีตุนหลุดกับดักล้ำหน้าก่อนยิงสวนตัวทิฟานีเข้าไปให้สกอร์กลับมาเท่ากันที่ สองถึงสอง นาที ห้าสิบสาม คินมาล่าตุนหลุดมาทางซ้ายก่อนจ่ายให้ซานทอทอชาร์จเข้าไปให้เมียนมาแซงนำเป็น สามถึงสอง ทดเจ็บเมียนมามาได้ประตูนำห่างจากจังหวะเมเทตมอนหยินตัดบอลได้ก่อนยิงเข้าไปให้เมียนมานำห่างเป็น สี่ถึงสอง ช่วงเวลาที่เหลือไม่มีประตูเพิ่มเติมจบเกมชบาแก้วพ่ายเมียนมาไป สองถึงสี่ โปรแกรมนัดต่อไปฟุตบอลหญิงทีมชาติไทยจะลงแข่งขันรอบชิงอันดับสามพบกับทีมชาติกัมพูชาในวันที่ สิบห้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เวลา สิบหกนาฬิกา